สวัสดียามเที่ยง สายๆครับ ช่วงพักผ่อนรักษาอาการ เรื้อรังจากตาของพลายประเสริฐนะครับพักผ่อนไปในตัวครับ ครับอยู่โรงพยาบาลก็มีน้ำหญ้าอาหารพร้อมครับ นะครับ อาการของพลายประเสริฐก็ ต้องใช้เวลาครับ ตาเป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนครับ ครับข้างขวาก็ มีน้ำตาไหลออกมาครับเป็นฝ้าอยู่ที่ตาดำนิดนึงนะครับแต่ข้างซ้ายก็ หนักครับหนักนะครับหันจะหัน หันข้างขวาดูตลอดเวลาครับเพราะว่าข้างซ้าย พล่ามัวครับนะครับใช้ยาแก้อักเสบหยดเข้าไปก็จะทำให้ ตาดำนะครับขยายนะครับขยาย แล้วก็ จะทำให้ตาหมองฝ้าขาว ทั้งตาครับ นะครับเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดของพ่อพลายก็มีพอสมควรครับแต่บอกพ่อพลายแล้วว่าต้องใช้ความอดทนครับ นะครับ ใช้ความอดทน นะครับขาวไปหมดเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ จะเห็น ขาวแล้วก็ จะมีน้ำตาเยอะครับหมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ หมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดและดูแลเป็นอย่างดีครับ ครับ ตอนนี้น้าชายก็ได้มาเยี่ยมไข้พลายประเสริฐครับ นะครับน้าแดงครับน้าแดง น้าชายสุดที่รักครับมาเยี่ยมอาการของพลายประเสริฐครับ อันนี้น้าจากเมืองตรังครับน้าหวันครับแล้วก็เอาช้างมาพักอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันครับ นะครับรักษาอาการปวดขาครับ ก็พวกเราก็อยู่ด้วยกันด้วยความอบอุ่นครับ ครอบครัวทีมงานช้างก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ อยู่ด้วยความอบอุ่นร่มรื่นครับ พนักงานน้องๆก็ดูแลทำความสะอาดรักษา <coughs> รักษาความสะอาดแล้วก็เตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์แล้วก็อาหารช้างครับ นะครับ ดูครับ อันนี้พลายทองดีครับ พลายทองดีของน้องโอ๊ตครับจากสุราษฎร์ธานีครับ ดูครับเจ้าของเลี้ยงเองครับดูทำความสะอาด ให้อาหารเป็นอย่างดีครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับพลายทองดีจะเป็นช้างสี่ดอที่สูงใหญ่สวยงามมากครับ ดูครับ นี่ครับ เจ้าของ เป็นควานเองและเป็นเจ้าของเองครับการดูแล ความสะอาดความใกล้ชิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ คำว่ารักช้างครับ คำว่ารักช้างเป็นแบบไหนครับดูได้ครับดูได้ครับ ดูได้จากการดูแลเอาใจใส่ครับโอ้โหลมแรงครับตรงนี้ลมแรงครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับ เห็นแบบนี้แล้วครับทุกคนชื่นใจไหมครับการดูแลเอาใจใส่รักษาช้างครับ นะครับเห็นแต่มุมมองที่ ไม่ค่อยดีของวิถีชีวิตช้างของคนใต้ครับแต่ว่ามุมลึกๆนะครับของแท้จริงๆครับ ให้เห็นกันครับว่า มันมีหลายกลุ่มมีหลายประเภทมีหลายจำพวกครับ อันนี้ครับมาแล้วครับขวัญใจ ขวัญใจของคนหลายคนครับหมอโบครับ หมอโบครับเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับเห็นไหมครับไม่ทิ้งเลยวันทั้งวันครับอยู่กันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเตรียมโน่นเตรียมนี่ครับ นะครับนี่คือจรรยาบรรณนะครับจรรยาบรรณของหมอ แล้วก็ จรรยาบรรณของ การบริการ นะครับ โดยอยู่โดยมีจริยธรรมคุณธรรมครับนะครับ นะครับทุกคนอยู่ด้วยความอบอุ่นครับ นะครับบรรยากาศยาม เที่ยงเที่ยงนะครับที่โรงพยาบาลช้าง จังหวัดกระบี่ครับอำเภออำเภอคลองท่อมนะครับ ครับ โรงพยาบาลภาคใต้ครับนะครับเป็นที่ พึ่งพาพักพิงของช้างนะครับ นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ